ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ สาม ธันวาคมครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปิดล้อมเต็มพิกัดกลายเป็นว่าไทยเราเป็นชาติแรกของโลกเลยครับ ที่จะเอาคนกระอักเจอทุ่นระเบิดอีกแล้ว เรียกว่าคราวนี้ถือว่าสุดคาที่เพราะว่าหลักฐานคาตั้งเหลือเกิน ซึ่งก็ยังรวมถึงชะตาขาดครับเนื่องจากกองทัพเรา ตอนนี้ออกมาเปิดเผยว่าพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขมรเองก็ยังมีการยั่วยุอยู่ตลอดเวลาเหมือนเดิม อีกเรื่องราวหนึ่งครับ ที่วิกฤตอย่างหนัก หลังจากไทยเราคว่ำบาตรและแบนสินค้าอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ก็เลยทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาปั่นป่วนมากๆ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนตลอดแนวชายแดนของไทยเรา โดยเพิ่งจะมีการอัปเดตออกมาแบบสดๆร้อนๆนะครับ เอาจริงๆ ผมก็รู้มาตั้งแต่เมื่อวานนะว่ามีเกิดเหตุตรวจพบทุ่นระเบิดบริเวณห้วยตามาเรีย ใกล้กับพื้นที่ภูมิมะเขือเป็นหนึ่งจุด ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เราเพิ่งเหยียบไปหมาดๆกับขาที่เจ็ดของไทยเรานะครับ เมื่อวานนี้ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นแต่ว่าไม่ได้มีการแถลงออกมาครับจนถึงวันนี้เนี่ยทางกองทัพภาคที่สองก็ได้มีการออกมาแถลงการเกี่ยวกับเหตุการณ์เสียงระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ห้วยตามาเรียได้ทำการชี้แจงออกมาครับเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาการนั้นเนี่ยบริเวณพื้นที่ห้วยตามาเรียครับเป็นเส้นทางยุทธวิธีของไทยเราที่มีการสร้างใหม่ เกิดขึ้นและก็เป็นจุดกลับรถหน้าด่านปฏิบัติการ ก็ได้มีการตรวจพบทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม สอง ของเขมรหนึ่งลูกนะครับ ก็เกิดการระเบิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว จากการตรวจสอบสภาพพื้นที่นะครับกลายเป็นว่าโชคดีมากๆ ที่ระเบิดที่เขมรมาวางนั้นเนี่ยมันระเบิดขึ้นเอง โดยก็ยังมีการรายงานเพิ่มเติมครับว่าจุดที่เราตรวจพบเนี่ยมันเป็นแนวทุ่นระเบิดเดิมที่ฝ่ายกัมพูชานั้นนำเอามาวางไว้ เพื่อที่จะชะลอการไล่ตามของไทยเรา ในห้วงที่มีการปะทะกัน ห้า วันที่ผ่านมาเพราะอย่างที่เราทราบกันในพื้นที่ตรงนั้นบริเวณนั้นนะครับเราเองก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้แบบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้ก็เป็นฝ่ายเราที่เข้าควบคุมพื้นที่แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ ห้า วัน การปะทะกันขึ้นมาเนี่ยเราก็มีการควบคุมพื้นที่ได้เพิ่มเติมแล้ว จากการประเมินเบื้องต้นของแนวหน้าในพื้นที่นะครับ ก็บอกว่าเมื่อฝ่ายเราสามารถเข้าควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เนี่ยมีการเปิดเส้นทางยุทธวิธีตัดถนนขึ้นมาแล้ว ทุ่นระเบิดดังกล่าวนะครับ จึงอาจจะถูกรถจักรที่เข้าดำเนินการปรับเกลี่ยดินเนี่ยออกไปด้านข้างริมถนนแล้ว เกิดการทับถมจากดินเอ่ยวัสดุ ในการก่อสร้างเอ่ยแล้วเมื่อได้รับแรงกดมากๆที่อยู่ในระดับเพียงพอครับกลไกของทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สองเนี่ยก็ทำงานทันที โดยในระหว่างการระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่โดยรอบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราเป็นฝ่ายเข้าควบคุมพื้นที่ได้บริเวณห้วยตามาเรียโดยหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นครับ ก็จะเห็นภาพเลยนะว่าอันตรายจริงๆกับทุ่นระเบิดของเขมรคือมันเละไปหมดเลยแล้ว เราก็ทำการจดบันทึกรายละเอียดที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ รวมถึงประเมินสถานการณ์แนวโน้มว่าจะมีทุ่นระเบิดกระจายอยู่ในพื้นที่เพิ่มเติมหรือเปล่า พร้อมกับเตรียมประสานงานเนี่ยส่งมอบหลักฐานให้กับคณะ ยู เอ็น ตรวจสอบเชิงลึก และจัดทำข้อมูลด้านทุ่นระเบิดต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องราวการระเบิดที่เสียงดังล่าสุดนะครับ กับห้วยตามาเรียเป็นจุดซ้ำกันเลยนะถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบขึ้นมาอีกเนี่ยเหตุการณ์มันจะรุนแรงขึ้นมากกว่านี้มากนะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรของเขมรเนี่ยทำลายไทยเราไม่ได้แต่เราเองก็จะไปไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่ามันยังมีอีกเยอะมากที่เขมรนำมาวางไม่แน่นะ อาจจะเป็นการวางใหม่ก็ได้เออนี้ไม่มีใครรู้จริงๆนะครับ เพราะว่าทุ่นระเบิดตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีจังหวะรถเหยียบ หรือว่ามีอะไรต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะระเบิดไปแล้วหรือเปล่า แต่ที่นี่มาระเบิดในห้องที่เกลี่ยดินเสร็จสะอาดเรียบร้อยเนี่ยแล้ว ก็เกิดระเบิดขึ้นมาเองเรียกว่าเป็นอันตรายมากๆในบอดี้กองทัพภาคที่สองนะครับ ตอนนี้เขมรก็ยังยั่วโทสะรวมถึงได้เพิ่มจำนวนคนลาดตระเวนเนี่ยมากขึ้นด้วยจากเดิม ห้าถึงเจ็ด คนครับมารอบนี้ สิบ คนอัพได้สำหรับเขมรเฮงสิบ คนบวกบวกส่วนสถานการณ์เกี่ยวกับการเจรจานะครับทางกระทรวงกลาโหมไทยเราเนี่ยก็จะมีการนัดเขมรนะเข้ามาพูดคุยด้วยกันในช่วงต้นปีหน้าทั้งการประชุม เจ บี ซี และก็ จี บี ซี เพื่อรองรับการปักหมุดชายแดนนะครับ บริเวณบ้านหนองจันกับบ้านหนองยาแก้ว และเราเองก็จะมีการกำหนดแผนอพยพชาวกัมพูชาเนี่ยออกจากพื้นที่โดยทันที ซึ่งก็ยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้กองทัพบกของเราเนี่ยก็พร้อมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากว่าเขมรมีการละเมิดเนี่ยยังไงเราก็ไม่ยอมอย่างแน่นอน โดยก็ยังยืนยันออกมานะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนนะเพียงแต่เราก็ต้องระมัดระวังตลอดเวลาเลยถึงแม้ว่าระดับนโยบายระดับแบบผู้บัญชาการเนี่ยจะมีการพูดคุยกันโดยตลอด แต่กำลังพลของกัมพูชาที่อยู่หน้าแนวครับ ก็ยังมีการยั่วยุที่แบบไม่มุ่งสู่แนวทางสันติภาพเลยนะครับเราเองก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาด้วย อันนี้เป็นการรายงานออกมาเพิ่มเติมกับกระทรวงกลาโหมของไทยเราที่ก็ยังยืนยันนะว่าเขมรในแนวหน้าครับยังมีการยั่วยุไม่มีการมุ่งสู่สันติภาพแต่อย่างใดโดยเฉพาะการขโมยรั้วลวดหนามและก็วางทุ่นระเบิดที่เขมรยังทำอย่างต่อเนื่องเลยแต่ถึงอย่างไรครับเจอไม้ตายของไทยเราเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าไทยเราก็เป็นชาติแรกของโลกเลยถึงกับสื่อของญี่ปุ่นครับนิกเคอิเอเชียได้มีการออกมาบอกว่าไทยเตรียมที่จะยกระดับการต่อสู้กับกัมพูชาเนี่ยเกี่ยวกับการทูตเกี่ยวกับทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนที่เป็นพื้นที่พิพาทโดยการเรียกร้องให้มีการจัดตั้งคณะผู้แทนตรวจสอบข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกภายใต้ สนธิสัญญาระหว่างประเทศ หรือว่าออตตาวา โดยก็จะเป็นคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นกลาง และก็เป็นส่วนมากขึ้นนะครับ เพื่อสร้างข้อเท็จจริงขึ้นมาแล้วที่สำคัญอย่างที่ผมบอกครับเราเป็นชาติแรกของโลกนะและก็เป็นความพยายามของไทยเราในการสำรวจเส้นทางการทูตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะสัญญาออตตาวานะครับ มีการห้ามใช้ทุ่นระเบิดเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว แต่ว่าไทยเราโดนมาเจ็ดครั้งแล้วนะครับที่ต้องได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดของเขมรก็ไม่แปลกใจที่เราจะเป็นชาติแรกของโลกที่ทำแบบนี้ เพราะว่าชาติอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เจอกับเขมรนะครับ ไม่ได้อยู่กับเขมรนะมีแต่ไทยเรานี่แหละครับเขมรตามต่อแย้งไม่เลิกแต่เขมรเองก็ยังหน้าด้านหน้าทนนะครับ พอเราบอกว่าเฮ้ยจะไปตั้งคณะกรรมการตรวจสอบออตตาวาแล้ว ก็ให้เขมรมาชี้แจงกลายเป็นว่ากัมพูชาครับออกแถลงข่าวออกมาเหมือนกันปฏิเสธดูข้อกล่าวหาของไทยเราเลย กับสำนักข่าวนิเคอิเอเชียก็บอกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงนะครับ เกิดจากการนำเสนอโดยฝ่ายเดียวขัดกับหลักความเป็นจริง ซึ่งกรณีทางการของไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของญี่ปุ่นว่ากัมพูชาเป็นผู้วางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดน และก็เรียกร้องให้ดำเนินการตามมาตรา แปด ของสนธิสัญญาออตตาวา โดยก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เนี่ยแค่นี้เขมรคือ ออกมาแถลงการแค่นี้นะครับ บอกว่าที่เราให้สัมภาษณ์กับสื่อของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เป็นความจริงครับ กับเขมรเนี่ยเป็นความจริงมากกว่า แต่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรนะ ส่วนเราเนี่ยหลักฐานเต็มมือแบบนี้ก็ยังจะมีการแย้ง ยังจะมีการไม่ยอมรับความจริงอีกสำหรับเขมร โดยหลังจากนี้คงต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่กระทรวงกลาโหมบอกและเขมรยังมีการยั่วยุนะถึงแม้ว่าระดับบนระดับผู้บัญชาการเนี่ยจะมีการพูดคุยกันแล้ว ก็ตาม แต่ก็ยังแบบยั่วยุไทย เราอย่างต่อเนื่องบางทีนี่เราก็เหนื่อย จะอดทนเหมือนกันกับฝั่งของเขมรเองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับ ที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดัง โดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหล ไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียว แต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เรากดดันได้ผลกดดันสำเร็จเหลือเกิน ก็คือตอนนี้เศรษฐกิจกัมพูชาเริ่มที่จะออกอาการทีละอย่างแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยภาคอสังหาริมทรัพย์ของเขมรนะครับ สุดต่อเนื่องหลังจากเปิดศึกกับไทยเราโดยสื่อของเขมรครับ ถึงกลับออกมาบอกว่าหลังจากที่เปิดศึกกับไทยเราเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ อสังหาของเขมรก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่พอมีเหตุปะทะเกิดขึ้นกลายเป็นว่ากิจกรรมการซื้อขายเนี่ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่องมันก็เลยทำให้เกิดวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของกัมพูชาเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและดูเหมือนว่าจะอยู่ในระดับตกต่ำซึ่งกว่าจะฟื้นคืนมาได้เนี่ยมีทางเดียวก็คือต้องให้ไทยเราเปิดด่านต้องคืนดีกับไทยเรา เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วทุกอย่างนะครับ อันนี้เพียงแค่อสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินนะแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็ดูเหมือนจะมีการประท้วงฮือฮาขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เป็นชาวนาเขมรเนี่ยมีการลงคลิปไถกลบนาข้าว เนื่องจากราคาถูกมากๆ พร้อมกับมันสำปะหลังเองก็ราคาตกต่ำไทยเราก็ถือว่าเป็นพ่อค้ารายใหญ่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับตลาดมันสำปะหลังของเขมรนอกจากนั้นครับแรงงานก่อสร้างเขมรเนี่ยในเกาะกงก็ถึงกับรวมตัวกันประท้วงเนื่องจากนายจ้างจีนครับติดค่าจ้างมานานนับสามเดือนไม่มีเงินจ่าย เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีทำอะไร ก็ไม่ได้นี่แหละครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำได้ผลสำเร็จนะ กับการปิดด่านปิดมานานขนาดนี้เนี่ยเขมรก็มีสุดกันเยอะพอสมควรที่เราเห็นเลยหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของสินค้าทางการเกษตรตอนเปิดด่าน ก็ส่งขายไทยเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้ขายไทยเราไม่ได้ ไม่รู้จะขายให้ใครเหมือนกันพอไปเวียดนามเวียดนามก็กดราคาตกต่ำพอเป็นลาวๆก็ไม่รับอีกกับการนำเข้าสินค้างานนี้ก็ต้องมาลุ้นเลยครับว่าใครจะแข่งโป๊กเกอร์กว่ากันผมเชื่อว่าไทยเรายืนหยัดได้นะถ้าเกิดไม่มีเขมรเราก็ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนอะไรมากที่แน่ๆเนี่ยในบอดี้กองทัพที่สองคงยังเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับและผมเองก็คิดว่าเขมรคงจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกัน อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแนวเศรษฐกิจแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนัก จัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ สตรีมมิ่งความบันเทิงครบ